สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 เสียบไมค์ไปเนาะ <laughs> ขออภัยครับแป๊บนึง ก็ วันนี้จะมีพระผงนะครับผมเนาะเจ้าสัวรุ่นเจ้าสัว ก็นอกสายหน่อยนึงครับนอกสายมาพร้อมกล่องครับผมเนาะ อันดับแรกน้องก็ต้องกราบขอบพระคุณเนาะพี่ๆทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ900 กว่าท่านนะครับผมเนาะที่กดให้น้องเป็นกำลังใจนะครับเทียบเท่ากับเป็นสปอนเซอร์ ให้น้องทุกคนทุกท่านครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือท่านที่กดนะครับแม้แต่กดแต่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกด Subscribe ให้น้องด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเผื่อพี่ชอบอันไหนจะได้ ทันนะครับเผื่อบางทีน้องได้มาไม่เยอะนะครับได้มานิดๆหน่อยๆก็บางทีมันไม่ทันนะครับผมเนาะ <laughs> ต้องกราบขออภัยนะครับผมเนาะเรื่องสำหรับของแถมนี่เดี๋ยวน้องมีมั่งไม่มีมั่งนะครับน้องก็ต้องกราบขออภัยเนาะเป็นบางรอบเนาะบางรอบก็ได้ไม่ได้ก็ลองติดต่อมาลองถามมานะครับสำหรับของแถมนะครับผมเนาะถ้าน้องมีน้องให้นะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวน้องแจ้งไปให้นะครับผมเนาะเดี๋ยวน้องแจ้งให้ ก็ กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับผมเนาะที่ ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับผมเนาะสำหรับเลขขนส่งเนาะถ้าใครอยากได้ก็ โทรมาถามหรือทักไลน์มาได้นะครับผมเนาะทักไลน์มาได้นะครับพอดีน้องบางที น้องไม่ได้ส่งให้ใครเลยนะครับผมเนาะ <laughs> พอดีมันหลายคนบางทีของสินค้าตกหล่นน้องก็ต้องกราบขออภัยครับผมเนาะก็รบกวนทักท้วงกันมาได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวน้องเช็คดูนะครับผมถ้าตกหล่นจริงเดี๋ยวน้องจะส่งกลับไปใหม่ให้นะครับผมเนาะก็ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็เรื่องพระจองนะครับพระที่สั่งไว้นะครับก็ถ้า ของใคร สั่งอะไรไว้ถ้าดูนานยังไม่ได้ก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมเนาะก็ทักท้วงกันมาอีกได้นะครับผมเนาะก็กราบขอบคุณพี่บี้พี่เกิดนะครับผมเนาะที่ สนับสนุนน้องกันเข้ามาครับผมเนาะก็พอดีงงกับเวลานิดนึงครับผมต้องขออภัยครับผมเนาะ ก็ที่สนับสนุนน้องเข้ามานะครับทางฝั่งต่างประเทศนะครับผมเนาะทางฝั่งอเมริกานะครับพี่บี้พี่เกิดแล้วก็ ขอบพระคุณเสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋ที่สนับสนุนน้อง support น้องทางฝั่งไทยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับโอ้ สมาชิกใหม่พอดีมันเป็นกล่องครีมนะครับ <laughs> กล่องครีมแอดมิน <laughs> อันนี้ก็สแกน QR code นะครับสแกน QR code สแกน QR code ได้ครับผมเนาะสแกน QR code เนาะถ้าใครอยากติดต่อหรือค้นหาเบอร์โทรก็ได้ครับผมค้นหาเบอร์โทรนะครับค้นหาเบอร์โทร เบอร์นี้นะครับมันก็จะขึ้นไลน์ตัวนี้ขึ้นไลน์ตัวนี้นะครับผมเนาะขึ้นไลน์ตัวนี้ครับนี่ครับชื่อไลน์ผมนะครับผมเนาะชื่อไลน์ผมชื่อนี้เลยนะครับผมเนาะชื่อไลน์ผมนะครับดูดีๆนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น ชื่อมันไอเลขที่บัญชีนะครับ ชื่อเจ้าของบัญชีนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น บัญชีไหนก็ขอให้เป็นชื่อนี้นามสกุลนี้นะครับ ผมเนาะรบกวนพี่เช็คก่อนเงินออกจากกระเป๋าพี่ด้วยนะครับ ผมเนาะสำหรับท่านไหนที่โอนตังยังไม่เคยโอนตังนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อันนี้เหรียญพระอาจารย์โขงนะครับ ผมเนาะก็เหรียญพระอาจารย์โขงเหรียญนางช้างก็มีเข้ามานะครับ พอดีมีพี่ คนหนึ่งถามมานะครับ ผมเนาะนี่เหรียญพระอาจารย์โขงอันนี้จะเป็นชุดแจกทานนะครับ อันนี้มีโค้ดนะครับ อันนี้โค้ดตรงนี้1ตัวนะครับ2ตัวนะครับ3ตัวนั่นก็คือโค้ด3ตัวเอาปากกา ไปไหนเดี๋ยวขออภัยนะครับ เอาอันนี้ชี้นี่ครับ อันนี้1ตัวอันนี้2ตัว อันนี้3ตัวครับโค้ดนะครับผมเนาะข้างหลังจะไม่มีหมายเลขนะครับ ตัวมีหมายเลขรู้สึกว่าราคาจะสูงนะครับ ราคาจะสูงก็น้องกำลังหามันหายากพอดีเข้ากลุ่มไปใหม่ มันก็เลย ระแวงเรื่องโจรหน่อยนึงครับผมเนาะ <laughs> เพราะมันเยอะจริงๆครับช่วงนี้นะครับผมเนาะนี่ครับ อันนี้จะไม่มีตัวเลขซึ่งสร้างใน 1,000 องค์นะครับผมเนาะอันนี้ก็อย่างละ 1,000 องค์เนาะไม่ว่าจะเป็นโค้ดเหมือนกันโค้ดเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นทองฟ้าบาทหรือทองแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อตะกั่วนี่ แจกทานนี่รู้สึกว่าจะ500 องค์นะครับผม500อันนี้ของเข้าใหม่ครับของเข้าใหม่จะเป็น สมเด็จ สมอเก้าครับหลวงพ่อกวยนะครับผมเนาะนี่ครับรู้สึกก็มี ร้าวมีอะไรนิดหน่อยครับ แต่ว่าพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบครับผมเนาะพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบนะครับ ก็ได้ยอดได้มาไม่เยอะครับ ได้แบ่งมาไม่เยอะครับผมเนาะนี่ครับ อันนี้ก็มีโอ้นี่ก็สวยตัวนี้ อันนี้สวยครับผมเนาะถือว่าสวยองค์นี้ นี่ครับ ถือว่าสวยครับ ถือว่าสวยนะครับผมเนาะอันนี้พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็ก150 บาทเนาะครับ เนาะ150 บาท150 บาท ก็ถือว่าราคาคุ้มครับ ราคาคุ้ม150 บาท พร้อมแขวนพร้อมห้อยนะครับผมเนาะเป็นงานหน้ากากด้วยนะครับ เป็นงานหน้ากากด้วยนะครับ ถ้าไปเลี่ยมเองก็ถ้าเป็นอีกลายหนึ่งผมเคยไปเลี่ยมนี่ก็350 400นะครับผมเนาะเคยไปส่งให้ลูกค้าเลี่ยมอยู่ครับสำหรับพิมพ์เล็กนะครับผมเนาะ ไม่ว่าจะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ราคาเท่ากันนะครับ อันนี้ก็พระราคาออกจากวัดก็50 บาทนะครับผมเนาะอันนี้เลี่ยมกรอบถ้าเลี่ยมกรอบขนาดกรอบใสก็ตีไป100 160นะครับผมเนาะก็ถูกสุดๆบางร้านนะครับ ที่เขาลดให้นะครับผมเนาะถ้า40 บาท 80 บาทนะมันเป็นพลาสติก อ่อนนะครับผมเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นพลาสติกขนาดไหน อันนี้เขาส่งมาอย่างนี้นะครับ น่าจะเลี่ยมมาจากวัดนะครับผมเนาะน่าจะเลี่ยมมาจากวัดนะครับ อันนี้ก็แข็งอยู่ครับ แข็งแรงอยู่ แข็งแรงอยู่ครับผมเนาะแข็งแรงอยู่ ก็ถ้า ตีไปค่าเลี่ยมนี้ก็ตีไปไม่เกิน200ครับ ตีไปเนาะครับ อันนี้ก็ซื้อ150นี่ก็ องค์ละ150นี่ก็ถือว่า คุ้มครับคุ้มเลยครับคุ้มเลยนะครับผมเนาะเป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่จะไม่มีนะครับผมเนาะพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่รู้สึกวัดจะหมดแล้วนะครับผมเนาะพิมพ์เล็กไม่แน่นะครับอยู่กับวัด ลองติดต่อสอบถามดูนะครับถ้าใครใกล้วัดนะครับผมเนาะสำหรับพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กพิมพ์เล็กนะครับนี่ครับเนาะก็ถือว่า คุ้มครับคุ้มในราคานี้นะครับผมเนาะอันนี้น้องก็150ส่งฟรีนะครับต่อ1องค์อันนี้ลดไม่ได้นะครับ <laughs> ลดไม่ได้อันนี้ลดให้ไม่ได้นะครับถ้าเอาหลายองค์นะครับผมเนาะซื้อไปแจกเด็กซื้อไปห้อยรถหน้ารถก็ได้ครับไปคุ้มครองใช้พุทธคุณก็ได้ครับผมเนาะใช้พุทธคุณหรือว่าจะห้อย หรือว่าจะเอาให้เด็กห้อยนะครับให้ แฟนห้อยนะครับผมเนาะแฟนน้อยแฟนใหญ่นะครับก็แล้วแต่นะครับใครมีเยอะมีน้อยนะครับผมเนาะก็ห้อยได้ก็สวยหรูครับก็สวยหรูพร้อม ใส่นะครับผมเนาะก็แล้วแต่ครับผม <laughs> ราคานี้ผมว่าพุทธคุณเต็มร้อยนะครับผมเนาะพุทธคุณเต็มร้อยแล้วก็ราคาก็ถือว่าเบาครับผมเนาะคุ้มครับคุ้มเนาะเพราะว่าน้องได้มาไอ้ที่ไอ้ไม่มีกรอบก็150เท่ากันครับผมอันนั้นก็ส่งฟรีนะครับแต่พอดีชุดนั้นก็เหลือน้อยครับผมถ้าเป็นองค์เปล่าๆก็ราคาเท่ากันแต่อันนั้นถ้าเอาหลายองค์มีส่วนลดครับผมอันนี้ลดให้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็มาสูงเหมือนกันก็ไม่อยากเปิดแพงนะครับไม่อยากเปิดแพงครับผมเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กนะครับสำหรับ สมเด็จสมเก้านะครับผมเนาะสมเด็จสมเก้านะครับซื้อให้ลูกให้หลานบูชาให้ลูกให้หลานนะครับปกปักรักษาก็ดีครับผมเนาะดีราคาพระดีราคาพระดีราคายังไม่สูงนะครับน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมด้วยครับเนาะราคาก็เริ่มขยับไปเรื่อยๆประสบการณ์ก็มาเรื่อยๆนะครับสำหรับ สมเด็จสมเก้าหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใบสมอก็ไม่ใช่ว่าจะได้กันมาง่ายๆนะครับสำหรับใบสมอของ หลวงพ่อกวยนะครับเนาะไม่เชื่อก็ลองไปวัดลองไปสืบค้นหาดูนะครับผมเนาะหรือว่าลองไปเปิด หลายๆคลิปที่พี่ๆเขามีข้อมูลที่เขาสายตรงนะครับหลวงพ่อกวยดูนะครับผมเนาะก็อันนี้ เขาส่งมาให้ผมนะครับส่วนหนึ่งเขาแบ่งมาให้ผมเนาะเปิดแบ่งกันในช่องส่วนหนึ่งนะครับน้องก็อยากให้พี่ๆได้กันนะครับในราคาเบาๆนะครับไม่อยากขายแพงนะครับ <laughs> ไม่อยากแบ่งแพงนะครับเนาะตามจริงน้องก็อ้างว่าไปใส่เองก็ได้นะครับผมเนาะแต่น้องไม่อยากอันนี้ถือว่าแบ่งปันกันไปครับผมแบ่งปันกันไปนะครับสำหรับโอ้เดี๋ยวดูเหรียญนี้ก่อนนะอันนี้เป็น เสมาจักรพรรดินะครับผมเนาะมีคนถามเข้ามานะครับโทรถามเข้ามานะครับพอดีพี่เขาเล่นไลน์ไม่เป็นนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้จะเป็นเสมาจักรพรรดิเนื้อล่างสุดนะครับเสมาจักรพรรดิที่ไม่มีเสือนะครับไม่มีเสือนี่ครับไม่มีเสือข้างหลังนะครับจะเป็นยันอันนี้ยันน้องไม่แน่ใจครับสร้างปี 2559 นะครับปี 2559 ซึ่งสร้างก่อนจะมีเหรียญเสือออกมานะครับผมเนาะเหรียญที่ไม่มีเสือนะครับเป็นเสมาจักรพรรดิซึ่งเป็นเหรียญ นี้ที่หลวงพ่อท่านได้ปลุกเสกแล้วก็ได้ คือหลวงพ่อบอกว่าอยากปลุกเสก อยากสร้าง เสมาจักรพรรดิกับ พระกิ่งครับผมเนาะที่ท่านตั้งใจแล้วก็อยากสร้างมากที่สุดครับผมเนาะแล้วก็ปลุกเสกหลายวาระอันนี้เนื้อล่างสุดสร้าง 3,000 เหรียญ สร้าง 3,000 เหรียญนะครับสร้าง 3,000 เหรียญแต่ว่า 1,500 เหรียญนั่น เอาไปฝังอยู่ในโบสถ์นะครับวัดคุณากรนะครับก็เป็นพระกุพระตำนานนะครับผมเนาะซึ่งหลวงพ่อได้ทำ พิธีปลุกเสกอะไรเรียบร้อยครับเข้มขลังสุดยอดครับผมเนาะซึ่งประสบการณ์ก็ เยอะพอสมควรนะครับผมเนาะแล้วก็มาแบ่งปันในกลุ่ม 1,500 เหรียญก็ซึ่งหมุนเวียนกันเนาะ ก็ไม่ถึง 1,000 ครับผมเนาะก็ไม่ถึง 1,500 เหรียญซึ่ง ส่วนหนึ่งก็ออกต่างประเทศไปก็จำนวนเยอะครับผมเนาะเพราะอาศัยข้างล่างเป็นหน้าเสือนะครับผมเนาะแล้วก็หลวงพ่อท่านก็โด่งดังในต่างประเทศก็หลายปีมาแล้วนะครับรู้สึกว่าจะก่อนปี 60 ด้วยนะครับน่าจะ58 57 58 ก็เป็นได้นะครับผมเนาะก็ประมาณนั้นเพราะว่าท่านหลวงพ่อท่าน โด่งดังในสายนี้มานานแล้วครับผมเนาะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาบางคนก็ยังไม่รู้จักนะครับก็อย่างเช่นผมนะครับ <laughs> อย่างเช่นผมยังไม่รู้จักในตอนนั้นนะครับแต่คนต่างประเทศเขารู้จักกันแล้วนะครับผมเนาะ ก็ ลองคิดดูว่าประสบการณ์ขนาดไหนนะครับแล้วก็เอามาหล่อ หลอมเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญพญาเถาะนะครับผมเนาะในอีกส่วนหนึ่งก็มีนะครับผมเนาะเสมาจักรพรรดินี่นะครับก็ซึ่งก็หมุนเวียนตีไปก็ มันรวมๆแล้วประมาณตีไปสัก 2,000 องค์เนาะรวมกับเนื้อบนๆนะครับเป็น น่าจะเป็นเนื้อเงินกับเนื้อตะกั่วมั้งอันนี้น้องก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะรู้สึกว่าจะมีแค่3เนื้อนะครับ แค่3เนื้อนะครับสร้างน้อยครับสร้างน้อยถือว่าสร้างน้อยครับผมเนาะถือว่าสร้างน้อยแล้วก็หมุนเวียนนะครับแค่เล็กน้อยครับผมก็ถือว่าราคาก็ สมน้ำสมเนื้อครับผมเนาะในราคานี้นะครับผมเนาะเพราะในกลุ่มเขาก็เล่นหากันสูงสูงแล้วนะครับผมเนาะ ในกลุ่มตอนนี้ครับผม นี่ครับอันนี้เหรียญตึงเป๊ะครับคมชัดนะครับเป็นทองแดงซาตินนะครับผมเนาะ เนื้อซาติน นี่ครับ ข้างหน้ามีโค้ดจะไม่มีหมายเลขครับต่อโค้ด3โค้ดนะครับผมเนาะ ต่อโค้ด3โค้ด ซึ่งตอนนั้นหลวงพ่อท่านก็ได้ สร้างวัดคุณากรนะครับเนาะก็กำลังสร้างวัดคุณากรซึ่งหาเงินเข้าวัดก็ตอนนั้นหลวงพ่ออาจจะยังไม่มีงบประมาณในการ สั่งตัวเลขเนาะครับเพราะว่าอันนั้นมันก็ต้องใช้เงินจำนวนมากนะครับผมเนาะก็ต้นทุนในการสร้างจำนวนมากนะครับผมซึ่งตอนนั้นลูกศิษย์ลูกหาในประเทศไทยก็ ยังไม่มีมากนะครับก็จะมีแต่ไทยบ้านนะครับผมนะ <laughs> มีแต่ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงนะครับกับลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ไกลๆที่รู้จักท่านนะครับผมได้เขาเรียกว่าได้ยินชื่อเสียงนะครับแล้วก็ได้ประสบการณ์จากท่านนะครับผมเนาะก็ไม่เยอะครับผมเนาะเท่าที่ผมสืบทราบมานะครับผมเนาะช่วงนั้นก็ไม่เยอะก็ อาศัยว่าช่วงนั้นก็โลกโซเชียลเนาะโซเชียลเนาะมันก็ยังไม่บูมก็ยังไม่ถึงขนาดนี้นะครับผมเนาะมันก็ เป็นที่ลำบากในการสร้างพระแล้วก็ ในการเปิดแบ่งปันนะครับผมเนาะเพราะว่ามันต้องใช้งบประมาณในการประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งแล้วก็ ใช้งบประมาณ หลายๆด้านครับผมเนาะซึ่งหลวงพ่อก็อาจจะ ตัวเลขอาจจะไม่มียังไม่พร้อมนะครับก็ซึ่งท่านก็จะได้ต่อโค้ดท่านก็ได้ต่อโค้ดเนาะ3โค้ดเนาะก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คร่าวๆเนาะอันนี้น้องก็ไม่แน่ใจเนาะครับผมเนาะถ้าผิดพลาดก็ขออภัยนะครับผมเนาะ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยครับผมเนาะก็อันนี้หลวงพ่อท่านได้ต่อโค้ด3โค้ดนะครับโค้ดนะครับเห็นไหมคนละสีครับผมเนื้อในกับเนื้อข้างหน้าครับผมเนาะ นี่ครับรับประกันแท้ครับผมเนาะแท้ตลอดชีพครับผมเนาะ สวยๆครับจมูกคมๆนะครับผมเนาะนี่ครับดูจมูกครับผมเนาะ นี่ครับสำหรับใครที่ อยากได้หลวงพ่อแบบไม่มีเสือนะครับผมเนาะ สวยๆครับผมสวยๆนี่ครับหัวโค้งหัวเข่าครับผมเนาะยังไม่เหลินยังไม่เหลิน <laughs> ภาษาบ้านๆเนาะครับมันยังไม่เหลินครับผมเนาะหัวเข่ามันยังไม่เหลินมันยังไม่ถลอกครับผมเนาะ มันยังไม่ถลอก นี่ครับสวยงามครับผมเนาะคมชัดครับผมเนาะ สวยๆถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ครับผมเนาะทักมาได้เอา อันนี้ ทักมาได้ครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอนะครับผมเนาะนำเสนออันนี้ก็ของมาแล้วครับพญาเสือบินนะครับสำหรับใครที่สนใจพญาเสือบินนะครับพญาเสือบินกับ ห้าพยัคฆ์ครับผมห้าพยัคฆ์ห้าพยัคฆ์เลี่ยมกรอบนะครับเสือนินจาก็มีนะครับเสือนินจา อันนี้ก็พระอาจารย์โขง พระอาจารย์โขงครับผมก็งวดที่แล้วก็ถูกไปนะครับประมาณ 4-5 ท่านนะครับท่านที่บูชาไปกับผมนะครับผมเนาะเดี๋ยวน้องลืมเอารีวิวมาให้ดูนะครับผมเนาะ <laughs> เขาถูกมาอันนี้น้องก็ไม่แน่ใจว่าถูกเยอะถูกน้อยนะครับผมเนาะเห็นเขา ขอเลขที่บัญชีทำบุญกับผมเนาะครับผมเนาะอันนี้จะเป็น พระผงรูปเหมือนเจ้าสัวนะครับพระ มงคลสุทธิคุณนะครับหลวงปู่ฟูนะครับวัดบางสมัครครับผมอำเภอ บางปะกงโอ้อันนี้วัดบางสมัครก็ ถือว่าโด่งดังนะครับหลวงปู่ฟูครับผมหลวงปู่ฟูเป็นพระผงนะครับ อันนี้มันสะท้อนเนาะมันเลี่ยมไฟเลี่ยมไฟเนาะครับจมูกยังโด่งๆนะครับจมูกยังไม่บินนะครับมันจะดูเหมือนจมูกบินนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโฟกัสแป๊บหนึ่งครับ มันดูเหมือนจมูกจะบินนะครับนี่ครับมันไม่ใช่นะครับเนาะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ จมูกยังเต็มข้างหลังนี่จะเป็น อันนี้น้องก็ไม่อันนี้เจ้าสัวเศรษฐี พันสารนะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับเป็นพระผงนะครับหลวงปู่ฟูครับโอ้มีโค้ดมีหมายเลข โอ้9004โอ้เลขสวยตัวนี้ ครับมียันนะครับยิงเลเซอร์อย่างดีนะครับผมเนาะรอสอ236เนาะอันนี้ นี่ครับวัดบางสมัครอันนี้ปีไหนน้องก็ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะอันนี้ลองเดี๋ยวน้องหาข้อมูลใน Google ดูก่อนนะครับผมพอดีลืมหาต้องขออภัยครับผมเนาะนี่ครับหลวงปู่ฟูหลวงปู่ฟูครับผมเนาะ หลวงปู่ฟูก็ท่านก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่ในแถบภาคกลางนะครับผมเนาะก็ ถ้าใครไปวัดบางสมัครก็จะรู้จักนะครับผมเนาะถ้าใครรู้จักวัดบางสมัคร ครับถ้าใครสายหลวงปู่ฟูก็ติดต่อมาได้ครับราคาหลักร้อยครับถูกๆครับผมเนาะอันนี้ราคาส่งฟรีนะครับตอนแรกเขาตั้งราคาให้ผม250นะครับอันนี้ฝากขาย <laughs> ผมก็เลยลดเหลือ200นะครับผมเนาะมันจะดูแพงไปนะครับผมเนาะผมเลยลดเหลือ200เขาตั้งให้ผม250นะครับถือว่าแบ่งปันกันไปนะครับผมเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ว่าในกลุ่มเขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับผมเนาะอาจจะแพงก็ได้นะครับถ้าเป็นพระเก่านะครับผมก็น่าจะสร้างมาหลายปีแล้วครับเนาะสร้างมาหลายปีแล้วครับเนาะ อันนี้น้องยังไม่แน่ใจข้อมูลอันนี้คมชัดนะครับยังไม่บิ่นยังไม่แตกนะครับสำหรับพระนะครับสำหรับองค์พระ สวยงามครับพระนอนกล่องครับพระนอนกล่อง พระนอนกล่อง สวยงามสวยงามครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะสำหรับถ้าใครสนใจเหรียญไหนก็ทักทายมาได้นะครับเนาะตาม ที่น้องให้เลยนะครับผมเนาะ add ไลน์กันเข้ามาครับตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้น้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับผมกราบขอบคุณครับขอบพระคุณครับ